ทุกคนวันนี้เราก็จะมารีวิวสไลม์ทั้งสิบสอง สิบกระปุกนะคะ แต่ว่ามันตกไปเออมันกระปุกรั่วแล้วก็
เนี่ย เนี่ยมาอยู่
เออหาย
เออนั่นแหละ
ไปนะคะหนึ่งกระปุกแล้วก็กระปุกรั่วสองกระปุกเนาะก็เหลือสาไอยเหลือเจ็ดกระปุกนะคะเพื่อนๆนี่นะ ก็คือมันก็จะเหลือเจ็ดกระปุกนะคะ ซึ่งเพื่อนๆคะ
ไม่ยังใจสั่นๆเนี่ย
เมื่อกี้ตั้งกล้องผิด ซึ่งเพื่อนๆคะไอ้เจ้ากระปุกนี้มาจากร้านเดิมเลยนะคะ
อยู่ข้างล่าง
ร้านเดิมเลย
อยู่ไหนอะข้างล่างตรงไหนอะ
แต่ว่าเราทำถุงหายไปนะคะ
อยู่ในซองสีน้ำตาลเลยอ่ะ
ก็เหลือประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรา
ต้องกินได้ยังเนี่ย
จะมาดูสีแรกกันปริ้ง
ยาอันนั้นมันจะกินเมื่อไหร่กัน
สีแรกก็จะเป็น
ไอสั่นกูจิตตกอ่ะ
สีชมพูอ่อนนะคะ
จิตตกต้องกินอะไรอ่ะ
แต่สีชมพูก็เราติดนี่นะมาดูจิ้มกันจิ้มฟินมากเนี่ย จิ้มฟินกว่าเดิม แล้วก็มันเหลวลงเยอะเลยอะ เรามาดูนะ เหลวอะ แต่ยังไม่ถึงขนาดติดมือนะ แต่มันเหลวมากๆอะ เหลวอะมันแบบร้อนๆเหลวๆอะแบบติดมือ เริ่มจะติดมือแล้วแหละ ขนาดสิบสองวันนะนี่ สิบสองวันเนื้อร้านนี้ยังดีอยู่เลยนะคะ ร้านอะไรอ่ะ สกุชี่สลามช็อป หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ
มายัง
มันก็จะจิ้มฟินนะคะ แล้วก็ยืดแล้วก็แผ่ได้บาง
นี่ใช่ไหมที่มันชื่อแบบเดียวกันใช่ไหม
ไหน
ยืดนะ
ใช่แล้วแหละของแล้วจ่ายสองจุดห้า
ใช่ใช่
เราจะไปดูเนื้อกันเลย เอ้ย ไปดูจิ้ม พูดผิด จิ้มเหรอ เราขออนุญาตแป๊บนึง ซูมก่อน ซูมก่อน เพราะมันจะเห็นเนื้อใกล้ๆเลยใช่ไหม จะเห็นเนื้อใกล้ๆเนาะ อันนี้ก็ใกล้กว่านะ
ไอเมื่อวานหลับไปไอไม่ต้องปลุกมาได้ปะนอนไม่หลับบอกว่าไม่หลับกินข้าว กูว่ากูเครียดกับการที่เสียงจี๊ดๆของกูมากกว่านะเว้ย
อือหือ
กูไปกินนี่ดีกว่า
งั้นมันก็กินนิวรอนตินมันจะช่วยเรื่องจีดปะวะ
กูกินแล้วนี่วันตินแต่กูไปกินคลีสเตอรอลดีกว่า
นี่ว่าจิ้มฟินกว่าเดิมด้วยนะ
เอ้า
เนี่ย
เมื่อกี้ให้มันหายไปเลย
เสียงจิ้มโอเคกว่าเดิมนะ เอ้ยไม่ใช่สีเสียงจิ้มฟินกว่าเดิมไม่ใช่โอเคกว่าเดิมตอนแรกก็โอเคแล้ว
อืมมา
แพ้ได้บ้าง แพ้ได้บ้างนะสำหรับสีชมพูนะคะโอ้เราใช้เวลาไปสามนาทีแล้ว
ตามึงซ่าตาบอกว่ากลางคืนอ่ะ
โอ้โหคือกูเป็นคนใส่ตาสั้นไง
สวีเดน
กูก็สั้น
และคนส่วนใหญ่เท่านั้นที่
ช่อง
เออ
ที่
สาม
แม่เรา
เอากระเป๋าเดิน
เอ็ด
ดูทีวีนะอาจจะได้ยินเสียงนิดนึง
ทางไปด้วย และ หลายครั้งเมื่อเรือเรื่องเอ่อ
นะคะ
เครื่องเตือนใจว่าเคยเกิดอะไรขึ้นบนหาดนี้
นะ เดี๋ยวเราไปดู
งานที่เขาทำคือผู้จัดการธุรกิจของวงป๊อปแอบบ้า
ก็ เนื้ออันกระปุกนี้กันเลย
มานิสกี้กลับมาบ้านและเสนอความเชี่ยวชาญของเขาให้ตลาดเศรษฐกิจอิสระใหม่ของเอสโตเนีย
เอิมมาเปลี่ยนเป็นกระปุกนี้ดีกว่า ก็สีเนื้อนะ
ตอนนี้พลังงานทั้งหมดของเขาไปอยู่ที่ศูนย์ศิลปะของเขา
แล้วว่าเนื้อนี้มันไม่น่าจะเหลวป่ะ
ภาพวาดของเขาโดยศิลปินเอสโตเนียมีทุกอย่างรวมกันอย่างละนิด
เนื้อแน่นอยู่นะ
สิ่งดีสิ่งไม่ดีและสิ่งน่าเกลียด
โอ้โหเนื้อเหลวแล้วค่ะเริ่มเหลวแล้ว เนื้อเริ่มเหลวแล้วนะ
แม่ผมจะบอกว่าฉันคิดว่าฉันอยู่กับมันไม่ได้
ยืดได้ยาวมากๆเลยนะคะ อันนี้เนื้อเริ่มเหลวเหลวเหลวกว่าเดิม
ถ้าเกิดคนที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงที่เกิดพายุเนี่ยนะคะเราควรจะต้องทำตัวอย่างไรคะอย่างเมื่อกี้ท่านบอกว่าใน
มากๆซุปเปอร์มากเลยนะ ตอนแรกเนื้อแน่นตอนนี้กลายเป็นซุปเปอร์นุ่มเลยค่ะ เราไปดูจิ้มกันเลยดี
โอ้ช่อง
หลังจากครบ
กว่า
สามเอ็ดนี่
เจ็ดวันที่เยาวชนเข้าค่าย ผู้ปกครองต้องนำเงิน
สามเอ็ด
สองหมื่น
ฟังกูเชิงต้องถามอามา
บาท
ไม่ใครเครียด
เป็นแฟนคลับอะ สวิฟตี้สวิฟตี้ อืม
มีพลอยเชอร์มานยังอ้วนเลย
อันนี้ไม่เห็นเครียดเลย ไม่เห็นอ้วนเลยพลอยอะอ้วน
อ้วน
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ อย่าพึ่ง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  อะไรแอบดมกลิ่น
นี่นะคะ เดี๋ยวเราดูกระปุกต่อไป เราจะเลือกรีวิวกระปุก เอ่มสีนี้แล้วกันนะคะ สีชมพู เนื้อก็จะแบบ เขาเรียกว่าไงอะเริ่มเริ่มเอ่อเนื้อไม่ใช่เนื้อ เหลวแล้วนะคะ อืม แล้วก็เริ่มเหลวกว่าเดิมแล้วนะ นี่นะคะ จะเป็นเนื้อของเขา โอ้โห เนื้อเขาเริ่มเหลวมากๆแล้วนะ โอ้โห จะเริ่มติดมือแล้วแหละ เราว่าถ้าค้างไว้อีกประมาณสิบคืน มันก็จะเริ่มติดติดมือเยอะมากแล้วแหละว่า พอเนื้อมันเหลวไปจากเดิมมากๆ มากๆเลยนะคะ มากๆ ซุปเปอร์ของซุปเปอร์เลยนะ แต่ไม่อยากเชื่อว่าทิ้งไว้สิบสองวันแล้วนี้ยังไม่เหลว เป็นของเรานี่เหลวเปลวเป็นน้ำแล้วค่ะ ว่าจะติดมือเลย
นี่นายรู้ได้ไงว่าบ้านฉันอยู่ที่นี่ ถามจริง มีใครจ้างนายให้มาสืบเรื่องฉันเหรอ
ถ้าจะมีใครจ้างฉันเนี่ย ก็คงเป็นหัวใจของฉันเนี่ยแหละที่จ้างมา นอกจากฉันจะรู้ว่าบ้านเธออยู่ไหนแล้วเนี่ยนะ ฉันยังรู้อีกว่าเธอเนี่ย เอ่อ หืม
คิดจะซื้อใจฉันด้วยบัตรคอนเสิร์ตแค่เนี้ยนะ ลงทุนน้อยไปปะ
นี่นะคะ แล้วก็จะมี
นี่ นี่มัน rare item เลยนะ ขอบอกไว้ก่อนนะว่าบัตรออกมาแค่ชั่วโมงเดียวอะขายเกลี้ยงนะจ๊ะ อ่าเอาอย่างนี้แล้วกัน
สีเหลืองเข้ม
เดี๋ยวฉันจะเลี้ยงข้าวเธอเพิ่มอีกแล้วกัน โอเคไหม
ไม่
หืม
ไม่
ก็ได้ แต่ฉันต้องเป็นคนเลี้ยงข้าวเอง แลกกับค่าบัตรคอนเสิร์ต อ๋อ แล้วก็ไม่ต้องคิดนะว่านี่คือการไปเดท แค่เพื่อนกับเพื่อน ไปดูคอนเสิร์ตด้วยกัน
โอเค
เข้าใจ
เนื้อเริ่มเหลวแล้วนะคะ
แค่เพื่อนกับเพื่อน <laughs> แต่อย่าลืมนะจ๊ะว่าคู่รักทุกคู่อ่ะเขาก็เริ่มต้นจากเพื่อนทั้งนั้นแหละ อืม แล้วเพื่อนคนเนี้ย ชื่ออะไรนะจ๊ะ
แฟน นายอะ
Rock
แม่คะ ดูรูปรันอยู่นะคะแม่ อืม อืม รันจำได้นะ รูปเนี้ย
ต่อไปเป็นสีนี้นะคะ
รันอายุหกขวบ แล้วก็ตอนนั้น รันขอให้แม่ซื้อเค้กรูปเซเลอร์มูนให้รันด้วย แม่จำได้ไหม และรันก็ยังจำได้นะ ว่ารันอธิษฐานไว้ว่า ถ้ารันโตขึ้นเนี่ย ขอให้รันได้เป็นเจ้าสาวที่แสนสวย แล้วก็มีความสุขที่สุด เหมือนแม่ของรัน
เหลวมากๆแล้วนะตัวเนี้ย
แม่คะ
ที่เรารีวิวมาตัวนี้เหลวสุดเลย
ตอนนี้คำอธิษฐานของรันมันเป็นจริงแล้วนะ รันกำลังจะมีความสุข เหมือนแม่แล้ว แล้วรันก็อยากให้แม่ไปงานแต่งงานของรัน ไปอวยพรชีวิตคู่ของรันให้มีความสุขตลอดไป รันต้องการแม่นะคะ
นี่เราไปต่อไปกัน ต่อไปก็จะมี อืม สีเขียว นะคะ อันนี้ก็จะเหลวนะคะ ติดมือแล้วอ่ะ อันนี้
มีเรื่องด่วนอะไรพี่
นี่เป็นเรื่องที่จริงจังและซีเรียสและสำคัญที่สุดในชีวิตของผม อย่างที่ทุกคนทราบที่ผมเชิญทุกคนมางานแต่งงานของผมอะขอบคุณทุกคนมากที่ให้เกียรติผม ผมอยากให้ทุกคนร่วมมีความสุขไปพร้อมๆกับผม แต่มันอาจจะมีอุปสรรคอย่างหนึ่งที่ทำลายความสุขของผมและทุกคนได้ นั่นคือแม่ยายของผม คุณมณีมาลา ทุกคนต้องช่วยผมนะครับ ผมขอร้องนะต้องช่วยผมยังไงก็ได้ ช่วยทำให้แม่ยายผมรู้สึกรักผมขึ้นมาบ้างสักนิดนึง ผมขอร้องนะครับ ผมจะส่งไฟล์รายละเอียดทุกอย่างของแม่ยายผมไปทางเมลของทุกคนเลยครับ ผมขอบคุณนะครับ ช่วยผมด้วยนะครับ
นี่ดิน ถ้าแกจะแต่งงานแล้วมันลำบาก ต้องให้ทุกคนช่วยโกหกอย่างเงี้ยเราก็ก็ไม่ต้องแต่งดีกว่าไหม พารันเขาหนีไปเลย
ก็แม่ยายพี่ไม่ได้เยอะอย่างแม่ยายผมนี่ นี่ผมทำทุกอย่างก็เพื่อรันนะ ผมทำเพื่อความรักของผมนะ
ต่อไปก็จะมีสีนี้
ผมว่าโกหกไปก็ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าการโกหกเนี่ยอาจจะเป็นการเริ่มต้นของความสมหวังในความรักก็ได้
ต่อไปจะเป็นสีเหลืองนะเดี๋ยวก็จะเหลวขึ้นกว่าเดิม
เออ
นั่ง
โอ้อาการหนักไปที่เตียงเลยไป
อย่าคิดทำตัวเป็นฮีโร่หรือร้องขอให้ผู้คุมมาช่วยเป็นอันขาด ผมมีเรื่องด่วนต้องออกไป อย่าให้หมอช่วย
ฮีโร่นี่มันร้ายจริงๆเลย น่าจะจับมาไฟกับแม่ยายแกนะ พูดไม่ดีฉันจะตบ
ใหม่ฮอนกิน Fresh Spearmint มี Cooling Crystal
นะคะ แล้วก็จะ นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็
สดชื่นถึงใจ
ไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อสไลม์ทั้ง
ใหม่ฮอนกิน Fresh Spearmint
เจ็ดกระปุกนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์และ subscribe ให้เราด้วยนะคะบ๊ายบาย.